ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ทางช่อง พาท่านผู้ชมมาติดตามแนวทางนะคะย้ำว่าเป็นแนวทางบ่ได้รับประกันหรือว่าการันตีตัวเลขเนาะ ค่ะ แล้วก็บ่ได้ให้งมงายในการเล่นการพนันเด้อค่ะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นถ้าชอบก็จังตามค่ะ คือมาตามพี่หน่อยนะคะ ชีวิตเพิ่นน่าสงสารน่าสงสารอย่างใดคือเพิ่นป่วยเป็นมะเร็งทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ค่ะ เพิ่นก็ลำบากค่ะ พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิหาเงินได้จังใดเพราะว่าผู้พี่หน่อยเป็นผู้หาเงินเลี้ยงครอบครัวกลับมาป่วยเป็นมะเร็งอยู่ในขั้นตอนการรักษาตัว ก็มีได้สายบุญของเฮานี่ละสาย FC ของทางช่องเฮานี่ละ มาซอยเหลือเนาะก็พ่อได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นก็มีแนวตอบแทนคือความฝันเพิ่นนั่นล่ะ FC เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถือกันนะคะตั้งแต่บอกมาบ่คันได้รู้จักงวด อันนี้ให้ไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง นำในเด้อค่ะ ค่ะแอดกะเสนอไว้เป็นแนวทาง ถ้าชอบก็จังตามค่ะ พี่น้องกันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านค่ะ ค่ะสวัสดีพี่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับสวัสดี
หน่อย
ครับ
ะ
เนาะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ผ่านคือ พี่หน่อยนี่ ป่วยเป็นมะเร็ง ทั้งแม่เนาะทั้งพี่
แม่นครับ ครับ
อืม
หน่อยเนาะ
ครับผม
เลยบ่มีผู้หาเงิน
แม่นครับ
ค่ะแต่กี้พี่หน่อยเป็นผู้หาเงินเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
เป็นมะเร็งไหนคะนี่
เร่งให้มันเลือดขาว
มะเร็งเม็ดเลือดขาวได้จักปีแล้วคะ
ค่ะ
เพิ่งตรวจพ่อได้3-4 เดือนนะครับ เพิ่งรักษาครับ
อ้าวบ่
ที่แรกทางตันว่าสิฆ่าตัวตายที่แรก
โอ้
แยกทางตันกันหวยว่า
สิไปหาเฮ็ดแต่มันบ่ได้เกิดเดิ
บาดนี้เลยมาพอทางทีมงาน
คิดสั่นอยู่นี่แหล้ว
<laughs> มาพอ
เนาะ
ครับ
ทางทีมงานนี่บ่
แม่นครับ
โอ
ค่ะก็เลย
ทางงาน
้
มา ออกช่องแล้วก็เพิ่นก็มีความฝัน
เอาบอกเลขถูกมาสองงวดแล้วนะ
เออ
ตั้งแต่ออกช่องถือสู้งวดพี่น้อง
อืม
FC ก็ได้โอนค่ากับเขาวมาพร้อมได้
อ่า
เออ
กินย้อนพุ่นแล้ว
ครับผม
ครับผม
ค่ะเมื่อนี้ก็ พา FC มาย้ำแนวทางนี่ล่ะค่ะ อาการดีขึ้นแน่บ่น้อถามข่าวก่อน
กับ3 มื้อดี4 มื้อไข้อยู่นี่ครับ
อืม
มันอากาศมันเย็นเนาะ
ไปเขายาตลอดบ่ค่ะ
บางมื้อก็ เป็นหวัดก็บ่ตลอด
เขา เขายาอยู่ไสกันโรงพยาบาลไง
หมอ จะมีหมอนัด เดือนหนึ่งไปเที่ยหนึ่ง
โอ้
แต่ก่อนอยากเร่งอันนี้อยากห่าง
ค่ะ
อยากห่างแน่แล้วเพราะว่าเขาว่ามันดีขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ายาเขาเจ้าสิดีดอกที่จั่งใด
แม่นอยู่หน้าตาก็สดใสกว่าเก่า
สดใสขึ้น คันว่าเป็นคนป่วยนี่ถือว่าหน้าตา
แม่น
ไข้อยู่เป็นมะขนาดเป็นมะเร็งพุ่นเนาะ
บางหั นเพิ่นดำเด้
อืม
ติ
นี่หน้าลวกนั่น
ค่ะ เออหน้า
หน้ามันลวก
โอ
บาดนี้เป็นขาวออกเนาะ
้
มันลอก
มันลอกมันบ่ค่ะ
ครับหน้ากำลังลอกเข้ายากันเพะ
ไปเขายา
เป็นแนวใดมัน ครับ
ฝันแน่บ่ค่ะงวดเนี่ย
ฝันครับฝัน
อ๋อ
ยังว่าฝันแปลกๆไก่พี่น้องมันไปตีเอาเนาะครับเนาะ
ฝันจังไดเนาะค่ะ ค่ะค่ะ
ฝัน ฝันว่าเขาเจ้าจักรยานไม่ซ่อมว่าซั่น
อืม
อืม
ขึ้นที่ว่าทางช่องมาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ฝันว่าหลังช่องทางช่องมากับฝันว่าเขาเจ้าจักรยานไม่ซ่อมว่าซั่นผู้ชายจักรยานไม่ซ่อมซ่อมยังได้กับปลาสูบลมออกไปกับหัวทั้งสามปองนั่นปลาสามปอง
อืม ปลาสามปองหัว
อืม
ล้อเดียวนะครับ
ทั้งสาม
สามปอง ก็ไอ้ปลาแล้วก็เห็นเอ๊ะกับบ่อยู่ก็เลยห้วย มันปลาบ่อยู่เฮ็ดจังได๋นี่ทิ่มกับปลาซะเป็นจักรยานล้อจักรยานนี่ว่าซั่นในฝันศูนย์
ค่ะ
แห้ง
อืม
ทิ่มซะเนาะว่าซั่นก็เลยบอกว่าเพิ่นทิ่มจังได๋คนใส่อยู่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ เลยนอนอยู่พัก ฝันไปพักหนึงแหละในหูเมื่อ ก็เลยว่าโอ้ยมาตีอย่างดีเนาะก็ให้ปัญหาอีกเนาะปู่นี่ซั่นว่า
สามป้องว่าแต่บ่เป็นตัวเป็นปัญหา
เอา
เป็นปัญหา
ถ้าเกิดพี่หน่อยตีพี่หน่อยจะตีเป็นตัวไหนครับผม
มันก็ตีเนาะมันก็ คันตีสามกับสามอยู่แล้วนี่แหล้ว
ครับผม
อืม
ล้อรถมันก็ศูนย์เนาะ
สาม อืม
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 ผู้ชาย ไม่
ก็เป็นห้าบ่
เป็นห้าแต่ว่าผู้ชายสองคนมันสิบ่550ซะบอกผมว่า
550
อืม
550
บัดนี้สามไปใส่บัดนี้สามปอง
สาม
553บอกว่า
กับเฮา
เออ
บ่รู้กัน <laughs> ตีบนหรือตีล่างเอาจังซี่นะ
โอ้
โอ
ตีเป็นบ้นเป็นล่างเอา
ผู้ชายมีสองคน
ตัวนึงตัด ครับ
โอ้เพิ่ม
แม่น
ผู้ชายนี่เป็นห้าห้า
แม่นเมื่อคืนแบบฝัน
5552นี่แหละเนาะ
ครับ
อืม
เมื่อคืนมาฝันอีกบัดนี้ฝันพี่เล่นอีกเด้อบัดนี้
เออ
อืม
ฝันยังไงพี่
ฝันว่าขี่รถไปมันไปลงปั๊มน้ำมันสิไปเข้าห้องน้ำว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ เขาห้องน้ำห้องใดก็มีแต่ขี้
อื
เลี้ยงอุ้ยหุยว่าซั่นว่า
ม
อืม
เอาปกตินี่
มือลงใบๆไงผู้ไปถือตีนมือโอ้ยแล้วสิหักออกว่าซั่นว่า
มันจะบ่ได้เงินซะบ่พี่หน่อยไม่บ่ได้เงินซะบ่
ก็ยังว่าครับก็เลยว่าฝัน
ปกตินี่ถ้าเกิดว่าฝันแบบนี้เนาะในตำราฝันเพิ่นก็ว่า
แปลกๆครับ
ก็สิได้เงินเด้ได้โชคได้ลาภ
อืม
แม่นบ่ผม
ปล่อยเลข
แม่น
ก็บ่ฮู้มันก็แต่ละคน
ไปเนาะ
นี่แหละแต่คนบ่คือกัน
เนาะความเชื่อ แม่นครับความเชื่อแต่ละคนบ่คือกัน
อืม คือหลังจากปล่อยเลขไป
จ้ะ
<coughs> ครับ
ฝันเนาะ
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่ออกซ่องมาเข่าตลอดเด้
อืม
เพราะท่านเด็ดพลาดของพี่หน่อย ค่ะ เอาขอเบิ่งเลข
ครับ
งวดวันที่หนึ่งนี่แน่ค่ะ
คือฝันว่าได้จับอุจจาระนะครับ ได้จับเลยเหรอครับพี่
แม่น จับแบบจับจนติดมือติดหลังมือนี่จน
แปะติด ติดมือ ติดมือ
หาบเอ้ยผู้ใดมาเฮ็ดหยังสกปรกแท้ว่าซั่นว่า
โอ้ เลขเขาแล้วนะ
เลยฝัน
ตั้งแต่ปล่อยชุดนี้ไป
แม่นครับกับฝันแปลกๆมาสองคืนนี่แหละ
อื
ถึงฝันว่า
อืม
ม
เห็นล้อรถนี่แหละปลายยางรถเมื่อคืนนี่แม่นมาฝันนั่น
ค่ะ
ได้จับขี้
จับขี้
อืม
ว่าจะไปเข้าห้องน้ำ จับโอ้ยบ่ได้ไม่ขี่สกปรกเลือดลาดแต่ซั่นว่า
อืม
ลงมือไปบายไงติดขี้ไว้นี่โอ้
โอ้
ยว่าซั่นว่า
เขาแล้วนี่เลข
ครับ
สิบ่ได้ซะบ่พี่
อืม
ยังว่า
เรียกสิบ่เข้าซะบ่
ฝันดี ขันเฮาบ่คันปล่อยเลขก็พ่อว่าแน่เนาะ อันนี้ปล่อยเลขกับฝันแหม
ครับ ครับ
ครับอันนี้คือรวมตั้งแต่ต่องวดนะครับเนาะ
ครับ
รวมเบิดเลยโค้งสุดท้าย
จนโค้งสุดท้ายนะครับผม
ครับ
คันมีอีกก็หาเด้อค่ะ เด้อค่ะ
ครับครับผม ส่วนมากก็
จังไดอืม
มันอยากแน่ๆก็คือ 29เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม 29
บ่ 29ก็ 30ประมาณนี้แหละ
30 โค้งสุดท้ายแล้วไป
ค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้าย
คือมือ ไกลมือเลขสิออกก็คัก บางเดียวเพิ่นยังมาให้อีกเทื่อนึง
ค่ะ
ครับ
ครับ
เลขความฝันนี่ตีเป็น035
อัน ค่ะ
แม่น
กับ 550
ค่ะ
แม่น
ค่ะ 1501นี่เป็นคุณแม่ของพี่
นะครับผม
ของแม่นของคุณแม่เพิ่นฝันเห็นรถนี่แหละครับ
หน่อยฝัน
ทะเบียนรถ
โอ
อันนี้
ว่ารถ
ทะเบียนรถ
เป็นทะเบีย้นรถของยายแล้วฝันเห็นรถสิคะ
ครับผม
ครับ
จ้า
อายุพี่หน่อยก็39ส่วนเลขทูปนี่ขอจาก
19
กุมารทอง
กุมาร
แม่นครับ
ส่วนเลขฝันของพี่หน่อยก็คือฝันที่ว่าได้ปะยางนี่ใช่ไหมครับ
อืม
แม่นครับ
แล้วก็ได้จับอุจจาระนะครับเนาะ
แม่นครับอันนี้ก็ฝันมันตรงกันกับที่ว่า ไปเห็นหยังบ่ ไปไต่แมง
เออ
อืม
อืม
งวดที่แล้วที่มาอันบ่
แม่น
อืม
มันตรงกันกับแม่เราไปตีคือกัน
อืม
อืม
ว่าแม่เราว่าแมงก็สิบ่หนึ่งบ่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ผู้ชายก็บ่ห้าบ่ว่าซั่น
อืม
โอ
อันขันก้ลมๆที่ใส่แมงไม้มันสิบ่ศูนย์บ่ซั่นแม่เราว่าน่ะ
ศูนย์ ไม่ตีเป็นนี้เลย
อืม
อืม
แม่น
แต่เป็นทะเบียนรถติบัดนี้
แม่เราก็มาฝันว่ารถ หมวด
เบิกทรัพย์เนี่ย
เบิกทรัพย์เพิ่นมา
อืม
เมื่อเครื่องทางเราไป
เอา
ขุไอ้รถขวมลงคลองไปตำกำแพงวัดว่าซั่นเราว่า
อืม
เอา
อืมทะเบียนรถ
หาไผซอยก็บ่มีไผสิมาซอยซั่นแล้วว่า
อืม
ระวัน
ครับก็เลยเป็นที่มาของทะเบียนรถนะครับเนาะ
แม่น แม่นอันนี้ก็เป็น
1501
ครับ
ค่ะ
แม่นครับ
เลขของพี่หน่อยเนี่ยส่วนมากจะออกเป็นเลขความฝันเยอะใช่ไหมครับ
แม่นครับ
ที่จะแม่นนะครับผม
แม่นครับไกลมือพร้อม
อื
ที่
ม
นี่เนี่ยก็คือวันที่
อืม
อืมค่ะ
ประมาณ 30
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
FC แคปหน้าจอ
ครับผม
แคปหน้าจอไว้ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
ด้วยค่ะ
ครับ
จับไว้สองข้างให้ FC ได้แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ชอบน้ำเลขเพิ่นก็เป็นเลขหน้าลอตเตอรี่เลขท้ายก็ได้เลขบนเลขล่างกลับด้วยตัดเลนสองโตเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะอาจจะเป็น
สำหรับงวดนี้
03 05เนาะเพิ่นให้มาสามโตแล้วแต่เฮาสิพิจารณาเบิ่งค่ะการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ทางช่องก็ ถือว่ามาตามแนวทางเป็นเทิงสื่อกลางสะพานบุญพร้อม
ครับผม
ค่ะคือถ้าบ่ได้ความช่วยเหลือจากท่านผู้ชมเพิ่นก็แย่เติบเพื่อกันเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ ก็ได้จากพี่จากน้องนี่แหละครับมาซอยเหลือ
อืม
ค่ะ
จ้างเงิน มื่นตาอ้าปากได้